ไปกันเลยนะครับที่สนามบันนาลิก้าอินโดนีเซียนะครับนี่ก็เป็นรายการแข่งขันสนามที่ 15 แล้วนะครับในฤดูกาล 2024 นี้สำหรับ โมโตทู สมเกียรติจันทาของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุป รอบซ้อมและก็รอบ P1 ในการจับเวลาของผลงานสมเกียรติกันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ในรอบซ้อมเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงเช้าของวันศุกร์ ในการซ้อมเราก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับแล้วพอเข้าสู่รอบของ P1 จับเวลาในช่วงบ่ายผลงานเราก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ ต้องถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ผลงานของทีม Honda ดีแล้วก็ผลงานของน้องก้องคือมาดีเลย ตอนนี้มาดีเลยหลายคนรอผลงานในบ้านนะครับหมายถึงว่ารอผลงานในภูมิภาคเนี่ยอินโดไทยแถวเนี้ยที่เป็นโซนบ้านเรานะครับหลายคนก็รออยู่ว่า ผลงานน้องก้องน่าจะมาดีสักทีนะครับแล้วสนามนี้ก็ เริ่มเห็นผลครับเริ่มเห็นแววครับ นี่นะครับในรอบของ free practice นะครับคือการซ้อมรอบแรกนะครับ เวลาของเราเนี่ยกดมาช่วง5นาทีสุดท้ายนี่กดแถบแดงขึ้นมานะครับทุกคน ขึ้นไปถึงที่1นะที่จริงขึ้นไปถึงที่1เลย แต่ว่าพอตอนจบเนี่ย ก็มีคนอื่นขยับแซงเราขึ้นไปนะครับ โอ้โหนะครับ ภาพต้องจับนะครับภาพต้องจับวันนี้ฝีมือเรามันเข้าขั้นนะครับมันเข้าตานะครับ ก็หลายคนก็ มองว่า วิจารณ์กันมาเยอะนะครับคนไม่เชียร์เราไม่ต้องไปสนใจนะครับแต่ที่พูดให้ฟังเพราะว่า เราก็เห็นผ่านหูผ่านตาเลยต้องพูดนะครับแต่ว่าเรามันสายเชียร์อยู่แล้วเรารู้ดีนะครับผลงานอย่างสมเกียรติเนี่ย ชนะเปโตชนะไอโอกุระมาแล้วทั้งสองคนไอโอกุระเนี่ยก็ว่าที่แชมป์โลกเปโตเนี่ยก็ อดีตแชมป์โลกของโมโตทูแล้วปัจจุบันก็ผลงานยอดเยี่ยมอยู่ในโมโต GP นะครับ เพราะฉะนั้น ฝีมือของสมเกียรติเนี่ย ในส่วนของกองเชียร์เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับคนที่เขาไม่ได้เชียร์ก็แน่นอนเขาก็จะพูดไปต่างๆนานานะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ของเรามีหน้าที่เชียร์เราเชียร์เต็มที่ครับนี่คือ ฟอร์มวันที่ร้อนแรงของเรานะครับ กับบรรยากาศที่อินโดนีเซียนะครับ มาดีนะครับมาดีต้องบอกว่ามาดีแล้วก็ ดูแล้วรถ ก็มาในทิศทางที่ดีด้วยนะวันนี้นะครับ คือถ้ามาดีเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันสามารถกดทำเวลา แดงขึ้นเรื่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆได้นะครับเนี่ย จังหวะเราก็อยู่ที่1อยู่ จนกระทั่ง จบเนี่ย เรามาโดน เราเข้าใจว่าเราทำเวลาได้ดีแล้วแหละรอบนั้นแต่ว่าตอนท้ายมันบิดแข่งกันแล้วก็มีตัวหลักๆเนี่ยที่เบียดเราขึ้นมาได้นะครับก็ทำให้ free practice เนี่ยมันจบไปแบบเฟมินอันดับ1นะครับ อารอนแคนเนตแล้วก็โทนี่ อารอนแคนเนตกับโทนี่ตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าแต่ก่อนโทนี่เนี่ยอยู่ข้างหลังเราตลอดแต่ว่า 3-4 สนามหลังมาเนี่ยเหมือนทีมของเขาเนี่ย ทีมของโทนี่เนี่ยเขาปรับรถได้ลงตัวแล้วตอนนี้เขาหาจุดเจอแล้วนะครับสำหรับ เครื่องใหม่ยางใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ตอนนี้รถของทีม ของโทนี่มาร์ค VDS เนี่ยค่อนข้างลงตัวแล้วก็ผลงานดีต่อเนื่องจะเห็นได้เลยนะครับตอนนี้เราก็เหลือรอลุ้นว่ารถของเรานี่แหละมันจะลงตัววันไหนนะครับจะได้ไปเบียดกับแถวนี้จริงๆแถวนี้ส่วนตัวผมไม่เคยคิดว่าเราสู้ไม่ได้นะ ส่วนตัวนะต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวมีคนเห็นแย้งอย่างนู้นอย่างนี้นะครับบอกว่าเราอวยกันส่วนตัวผมบอกว่าสมเกียรติสู้ได้แถวนี้ขอให้วันที่รถเรามา ให้รถเราสู้เขาได้ฝีมือเราสู้ได้แต่รถเนี่ย ให้มันลงตัวเหมือนเขาถ้ารถลงตัวจะเห็นว่าอย่างทีมโทนี่เนี่ยตอนนี้รถเริ่มนิ่งแล้วนะครับทุกคน แล้ว ก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหนมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็อยู่หลังๆแบบหลัง10ตลอด แต่พอรถมันนิ่งเนี่ยผลงานฝีมือเขามีอยู่แล้ว โทนี่อยู่ติดประมาณ top 5ตลอดเลย มีลุ้นโพเดียมแทบทุกสนาม3สนามหลังมาเนี้ยแล้วก็ผมว่ารวมทั้งสนามนี้ด้วยนะ แต่ เรามาเชียร์สมเกียรติเนี่ยให้ขึ้นไปเบียดกับพวกนี้นะครับหวังว่า P2 แล้วก็ qualify เนี่ยรถเราจะ ทำได้แบบ กระเตื้องกระเตื้องขึ้นไปตามเขาตอนนี้รอบ1รอบ2เราได้แต่ว่าที่เราเห็นอ่ะพอรอบ P2 อ่ะรถเราเริ่มตามเขาไม่ทันนะครับ รอบฟรี รอบซ้อมเนี่ย free practice กับ P1 เนี่ยเหมือนยังไปกับเขา แต่พอรอบ P2 เนี่ยรถทีมอื่นเขาขยับเวลาลงได้แต่ว่าเราอ่ะมันเหมือนขยับไม่ได้นะครับ แต่สนามนี้นะครับนี่ free practice เราก็จบอันดับ4นะครับไอโอคุระนะครับจบอันดับ6เพื่อนเรานะครับไอโอคุระจบอันดับ6อลองโซโลเปสนะครับเรา ขอพูดตัวหลักๆที่แบบอยู่ในข่ายกับเราอลองโซโลเปส เจคนิกสันนะครับพวกนี้ก็ อยู่ข้างหลังเราข้างหน้าเรามีแค่3คนคือเฟมินอารอนแคนิตแล้วก็โทนี่นะ แล้วก็เรานะครับนี่ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย มีตัวที่แบบ หลักๆนะครับ นะครับ ของ free practice นะเพื่อนร่วมทีมอย่างมาริโออาจีเจ้าถิ่นเนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยจบ24ก็หวังว่าทีมงานของ อินโดจะมาช่วยเรานะสนามเนี้ยเพราะว่าเราก็เหมือนเจ้าบ้านนะครับ ประมาณนั้นโจโรเบิร์ตอีกคนนึงก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ22นะครับแต่คนนี้ทีมเขามักจะทำเวลาได้ดีในรอบของ qualify คือเขาปรับรถได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆวันแรกอาจจะไม่ดีแต่ว่าหลังๆมันจะดีขึ้นดีขึ้น ในส่วนของโจโรเบิร์ตนะที่ดูมานะครับ นี่พอจบ free practice ไปนะครับก็ตามนี้นะครับเราก็ อยู่ในอันดับที่4นะครับ ทีนี้มาช่วงบ่ายของวันศุกร์นะครับช่วงบ่ายของวันศุกร์เนี่ย รอบ P1 นะครับรอบ P1 นะครับเดี๋ยวเราไปไวๆนิดนึงนะครับวันนี้รอบ P1 เนี่ย เราจบ รอบซ้อมเราจบที่4นะทุกคนพอรอบ P1 เราหล่นลงมาที่5นะครับ หล่นลงมาที่5ถามว่าเกิดอะไรขึ้น2 3 4 5เนี่ยตำแหน่งเดิมนะ รอบซ้อมนี่เฟมิน1อารอนโทนี่แล้วก็เรา แต่ว่าพอรอบ P1 เนี่ยมีไอโอกุระ แทรกเพื่อนขึ้นมานะครับ แทรกขึ้นมาที่1เลยทำให้ ตอนเนี้ย เราก็เลยหล่นมาถึงที่5นะครับ นี่ไอโอกุระก็น่าจะจับทางได้เหมือนกันนะครับขึ้นมาแล้วที่1แล้วก็บวกกับบอสโคสคูโรของเขาด้วยนะครับถ้าลงตัวเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ณวันนี้จบ P1 เราก็อยู่ที่5ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับผมว่ายอดเยี่ยมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับ ซึ่ง P1 เนี่ยอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับพรุ่งนี้ถ้ามีฝนตกใช่ไหมช่วงนี้โซนเนี่ยมีฝนพายุถ้ามีฝนตกเนี่ยคือ เวลาทำกันไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นนี่แหละคือเวลาที่จะไปสู่รอบ qualify นะครับเพราะฉะนั้นรอบจับเวลาสำคัญทุกรอบนะครับทุกคนเอาจริงหมดนะครับ ทีนี้เรามาลุ้นแค่ว่า P2 เนี่ย นักแข่งคนอื่นเขาทำเวลา ต่ำลงไปเนี่ยรถของทีมเราจะลงไปกับเขาไหมแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับก็คือ นี่คือรอบซ้อม Free Practice กับ P1 ก็จบลงประมาณนี้ตอนนี้ก็ ถ้านับเวลาณตอนนี้คือเราอยู่อันดับ5นะครับอยู่อันดับ5ถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกโดยทั่วไป P2 เวลามันจะลดลงไป เราก็มาลุ้นว่าเราจะอยู่ในกลุ่ม ไป Q2 อัตโนมัติหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ มันเกิดมีฝนตกมีนี่นั่นนู่นแล้วทำเวลากันไม่ได้เนี่ย เวลาที่ดีที่สุดของเราในอันดับ5วันนี้มันก็จะ เป็นประโยชน์กับเรานะครับ สำหรับวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้คือวันเสาร์เนี่ย รอบ P2 เนี่ยจะเริ่มเวลาของมันดาลิก้าที่อินโดเนี่ยคือ9โมงนิดๆประมาณ9โมง10นาที ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเวลา9โมง10 9โมง20เนี่ยแต่ว่าเวลาเนี่ย ที่ประเทศอินโดเนี่ยจะไวกว่าบ้านเรานะครับ ไม่ใช่เวลาบ้านเราจะไวกว่าอินโดประมาณ1ชั่วโมง นั่นแสดงว่ารอบ P2 เนี่ย เขาจะแข่งประมาณ8โมง10นาทีบ้านเรานะครับ8โมง10นาทีบ้านเราถ้าใครมี ช่อง ถ่ายทอดสดดูก็เข้าไปเชียร์น้องก้องใน วันเสาร์เวลา 8:10 น. 8 โมงแหละเข้าไปรอเชียร์ได้เลยนะครับสำหรับรอบ P2 ก็จะได้เวลารวม เอามาเฉลี่ยกันกับเอามาวัดกันไม่ได้เฉลี่ยมาวัดกันกับ P1 เพื่อคัดกลุ่ม qualify นะครับ ส่วนรอบ qualify ก็จะเป็นช่วงบ่ายของวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราค่อยมา คุยกันหลังจากผ่านรอบ P2 ไปก่อนนะครับรอบ P2 พรุ่งนี้ 8 โมงนะครับประมาณนั้น สำหรับสนามนี้นะครับอย่างที่พูดกันมาตลอดนะครับก็ ขอพูดเพิ่มไปอีกนิดนึงว่าสนามนี้มีถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV 36 บ้านเราวันอาทิตย์นะครับอย่าลืมเชียร์เพราะฉะนั้นสนามนี้เราต้องเชียร์กันยาวๆเลยเพราะมีการถ่ายทอดสดเราไปนั่งรอหน้าจอ ถ่ายทอดสดฟรีทีวีในวันอาทิตย์ด้วยนะครับ สนามนี้เราเคยได้ที่1ด้วยนะทุกคน เราเคยได้ที่1นะเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวใครอยู่แล้วนะ สำหรับใครที่จะบอกว่าเราไม่จริงเราไม่ของแท้นะครับก็เราเคยได้ที่1มาแล้ว ที่1แบบขาดนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ย เขามีไฮไลท์นะครับของ โมโตทู MotoGP เนี่ยเขามีไฮไลท์ในช่อง SPO TV นะครับทาง YouTube นะทุกคนบางคนถามหาภาพเคลื่อนไหวภาพอะไรเนี่ยมันมีไฮไลท์ทาง YouTube เพราะฉะนั้น สามารถเข้าไปดูไฮไลท์ทาง YouTube ได้แล้วก็รวมทั้งไฮไลท์ของสนามอินโดในปีที่ ก้องสมเกียรติเนี่ยได้แชมป์ก็มีให้ดูนะครับไฮไลท์ทาง YouTube ช่อง SPO TV นะครับโอเคครับสำหรับรอบ free practice แล้วก็รอบ P1 ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันพรุ่งนี้ในรอบ P2 ว่าผลงานของก้องสมเกียรติเนี่ยจะดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ คือดีมากจบลงในอันดับที่ 5 เวลายอดเยี่ยมนะครับ ทุกอย่างอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับผม